เฮ้ยมึงมึงดูส้มดิทำอะไรวะไอ้เหี้ย
ไหนอะ
โคตรตลก
ไอเชี่ย
มันทำไปได้ไงวะ
เฮีย
นี่มึงเอากูไปพูดกับพวกเฮียนี่หรอ
ทำไมพวกนี้ก็เพื่อนกูป่ะทำไมกูจะเล่าไม่ได้อ่ะ
แต่นี่มันเรื่องส่วนตัวกูนะเว้ยกูไว้ใจมึงขนาดไหนอะแล้วดูมึงทำกูดิ ยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ปะ
เฮียพวกกูเห็นละมึงทำไปได้ไงวะคลิปที่แบบพิมพ์ส่งให้กูดูอะ
อย่าเสือกพวกมึงอะ
ใหญ่อะ ถ้ามึงรับไม่ได้ มึงก็เลิกคบพวกกูไปเลยดิ
เออกูก็ไม่อยากคบอยู่ละพวกเหี้ยอย่างพวกมึงอะ